แบบอยากกิน
สวัสดีค่ะ โอ้ยวันนี้นะบอกเลยว่า มาแบบสวยๆ หน้าดุดุแต่ใครจะรู้ว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าแนทนี่คือ คือแบบ อึง อึงเห็นอึงไหมเห็นขามันไหมเห็นไข่มันไหมตักก่อนตัก นี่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 โอ้ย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 คือจริงๆอะแนทเป็นคนไม่กิน แล้วเลขาแนทเขาทำแล้วด้วยความที่เราก็อยาก test อยากลองเพราะเห็นคนในโซเชียลกินกันเยอะมากแล้วกินกันอร่อยมาก ทีนี้เราก็เลยบอกว่า you you เอามาฝาก I หน่อยนะ เอาขอเอาขอแค่สองตัว แล้ว you ต้องอยู่ในตอนกินด้วยเผื่อว่าฉันกินไม่ได้เธอจะได้กินต่อ คือ <laughs> กลัวมากเลย <laughs> แต่แต่ด้วยความที่แบบอยากกินอะอยากลองว่ามันเป็นยังไงเขาบอกว่ามันเป็นยังไงอึอักอึอัก
มันคิดซะว่าเป็นกระดูกไก่ที่กับไปละกัน
เอาอย่างนี้ในอันดับแรกเลยนะ ขอ ขอซดน้ำก่อน <laughs> ก่อนจะกิน ขอขอซดน้ำก่อนแล้วกันนะ เฮ้ย เหมือนต้มไก่ น้ำรอดว่ะ <laughs> น้ำต่อทีนี้ ขอกิน ขอกินมันน้ำแบบ คือมันต้องหยิบใช่ไหม มันถึงต้องหยิบถึงจะแซ่บโอ้ยมันเห็นไส้ <laughs> เห็นไส้มันอะ ไอ้แอม เห็นไส้มันอะ โอ้ย โอ้ยไข่ตกอะเดี๋ยวกินไข่ก่อนได้ไหมอะ แบบไม่มีน้ำเนี่ย อืม ไข่เหมือนไข่ปลาว่ะ มันจะได้เห็นหนังมันเหรอ คุณ เนี่ยเห็นหนังมันอะ ไม่กินได้ไหมวะ กินแต่ไข่ได้ไหมวะ แบบ อืม โอ้ยทำใจลำบาก กบก็กินนะ แต่ว่า คือเป็นคนกินกบที่ ที่มันไม่ต้องมีหนังแล้ววะ <laughs> งวยน้ำลายไหล น้ำลายกันเลยเขาเรียกน้ำลายสอ เอามา โอ้ย แบบนึง โอ้ยตายละ โอ้ยตายละตายละ อืม
เหมือนปลาเหมือนไก่
จะบอกว่าอะไรอ่ะหืม
เหมือนปลาเหมือนไก่อะนะ
อืม กินไม่เป็นอ่ะก็กินได้อยู่แล้วอ่ะเอ้า เออชอบไข่มันอ่ะ แต่ตัวมันยังไม่กล้าพอ อืม แต่ชอบน้ำ ขอรดน้ำ คือกินไม่เป็น ชอบไข่ ไข่เหมือนไข่ปลา
ลองหยิบขึ้นมาแล้วฉีกกัดขากัดแขน
กัดขากัดแขนเลยเหรอ
ใช่ใช่ฉีกอะไร
อีจะบ้า นี่เธอเอาหัวออกแล้วใช่ไหม
เออนั่นแหละกินได้หมดแหละอันนี้
อุ้ย อืม ดูดิ แบบนี้นะ อืม อืม มีกระดูกด้วยอ่ะ มีกระดูก อืม
กระดูกเล็กๆนะ
อืมหืม ทำไมฉันต้องมากินอะไร คือ อยากลอง อืม เห็นคนกินเยอะมากเลยอ่ะ เพราะมันอร่อยนะ ซดน้ำด้วยเฮ้ยพอถ้าเห็นไส้มันไหลอ่ะ ไม่เอาอ่ะไม่เอาเรากินแค่นี้ได้ไหมอ่ะเสียดายของแบบว่าซดน้ำอร่อย คือเรื่องของเรื่องกินไก่เยอะกว่า ยังไงไก่ก็อร่อยสุด <laughs>
มีอีกตัวน้องโชว์กล้องหน่อยให้ดูเห็นน้องหน่อย
ฮะ ไหน
มีอีกตัวหนึ่งโชว์ให้กล้องดูหน่อยน้องอ่ะ
น้องไม่มีแล้ว
ไม่เห็น